StartBox Point of Sale รายการสินค้าส่ง จาก POSPAK นะครับ จะมาแนะนำวิธีการเพิ่มรายการสินค้านะครับที่เราจะส่งนะครับผมก็ขั้นตอนแรกล็อกอินเข้าระบบนะครับด้วย Account ของแอดมินนะครับไปที่สินค้านะครับ รายการสินค้าส่งตรงนี้นะครับ แล้วก็เพิ่มสินค้าส่งนะครับ เราก็ทำการค้นหารายการสินค้าตรงนี้นะครับ โดยการพิมพ์ชื่อสินค้าเข้าไปนะครับ อ่าก็จะขึ้นมาแล้วนะครับ ไม่ต้องพิมพ์หมดก็ได้นะครับ พอขึ้นมานะครับ เราก็คลิกค้นหานะครับ ก็จะมีข้อมูลขึ้นมานะครับ ตามนี้เลยนะครับ อยากแก้ไขรายละเอียดตรงไหนเราก็ก็ทำการแก้ได้เลยนะครับ อย่างเช่นหมวดหมู่นะครับ มันจะไม่ขึ้นให้ เราก็ทำการเพิ่มหมวดหมู่เอานะครับ แล้วก็จำนวนนะครับ อันนี้จะขึ้นมา สิบสอง อัตโนมัติเลยนะครับ เราก็จะเอาแค่หนึ่งนะครับผมอ่ะประมาณนี้นะครับ ภาษีนะครับ เลือกทำภาษีแล้วก็ไม่รวมภาษีนะครับ แล้วแต่สะดวกนะครับ จะเอาแบบไหนนะครับ เมื่อเสร็จแล้วนะครับทำการตกลงได้เลยนะครับ ก็จะมีรายการสินค้าสำหรับส่งขึ้นมาแล้วนะครับ นี่นะครับ รายละเอียดตามนี้เลยนะครับ โอเคนะครับ ก็เสร็จไปแล้วนะครับสำหรับวิธีการเพิ่มรายการสินค้าส่งนะครับใน StartBox Point of Sale